สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับสามทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ แอท ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับทีมแรกครับวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมเล่นในศึกคาราบาวคัพนะครับเป็นรอบเซมิไฟแนลนะครับเป็นเกมนัดที่สองก็จะบุกไปเยือนทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับเจอกันมาเกมแรกนะครับปรากฏว่าเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับที่แอนฟิลด์นะครับแต่เกมนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างของลิเวอร์พูลนี่ดีกว่าหมดเลยนะครับอยู่ที่ลิเวอร์พูลเองนะครับที่ไม่สามารถจบสกอร์เองได้นะครับดังนั้นเกมนี้นะครับถ้าลิเวอร์พูลแบบเน้นๆหน่อยนะครับกองหน้าถ้าเกิดคมเหมือนเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดผมก็เชื่อว่าโดยรวมแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ยังคงเหนือกว่าอาร์เซนอลพอสมควรเลยครับผู้เล่นสำรองก็จริงนะครับแต่ว่าคุณภาพยังล้นเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างจอต้านะครับมินามิโนโรเบโตฟีมิโนนะครับแดนกลางฟาบินโยเคอร์ติสโจนจอร์แดนเฮนเดอร์สันเกมรับก็จะมีพวกเทรนต์นะครับมีพวกแอนดรูโรเบอร์สันรวมไปถึงทางฝั่งเฟอร์กิลฟันไดนะครับดังนั้นเกมนี้ครับผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลน่าจะบุกไปชนะอาร์เซนอลได้นะครับเพราะพวกเขาเองครับไม่ได้คว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วสิบปีเต็มๆนะครับเจเก้นคล็อปเองก็อยากจะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ก็เชื่อว่าน่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับดังนั้นเกมนี้ครับให้เลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับก็จะมีโปรแกรมนะครับในการเล่นศึกฟุตบอลรายการโคปาเดลเรของสเปนนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายวันนี้มาดริดนะครับก็จะบุกไปเยือนทีมอย่างเอลเช่นะครับสำหรับมาดริดเองครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าร้อนแรงสุดๆเลยครับสิบเจ็ดเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการมาดริดชนะคู่แข่งไปสิบห้านัดด้วยกันนะครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเอลเช่นะครับผลงานช่วงหลังเอลเช่อาจจะดีก็จริงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยมาตรฐานของทีมอย่างเรอัลมาดริดแล้วนะครับหาทีมในลาลิก้าสเปนหรือว่าหาทีมในสเปนนะครับมาหยุดพวกเขายากจริงๆนะครับเพราะทีมแกร่งๆนะครับอย่างพวกเซบีย่าอย่างพวกทีมอย่างบิลเบารวมไปถึงบาร์เซโลนานะครับฤดูกาลนี้ไม่มีใครหยุดมาดริดได้เลยนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเชียร์ทีมอย่างมาดริดไปได้เลยครับพวกเขาไม่คว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วแปดปีเต็มๆนะครับวันนี้ครับอันเชลติก็น่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะบุกไปชนะเอลเช่ได้และจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปด้วยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปได้เลยนะครับก็จะมีโปรแกรมเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับของศึกดัตช์คัพนะครับวันนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่าง Excelsior นะครับทีมในดิวิชั่นสามของลีกฮอลแลนด์นะครับดังนั้นเกมนี้นะครับไม่มีอะไรต้องคิดมากเลยครับทีมอย่างอาแจ็กเป็นทีมแชมป์เก่าด้วยนะครับผลงานช่วงหลังนะครับก็ชนะคู่แข่งมาสี่นัดติดต่อกันนะครับและยิงคู่แข่งไปถึงสิบสี่ลูกครับดังนั้นเกมนี้นะครับเจอกับทีมอย่าง Excelsior นะครับซึ่งผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีครับห้าเกมหลังสุดนะครับ Excelsior นี่แพ้คู่แข่งไปถึงสามนัดนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเล่นที่อัมสเตอร์ดัมอารีนาด้วยนะครับอาแจ็คนี่ต่อให้มีการส่งตัวผู้เล่นชุดสำรองลงเล่นก็ถือว่าเหนือกว่าทาง Excelsior เยอะเลยครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างอาแจ็คไปได้เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้อาแจ็คจะชนะมากกว่าสี่ประตูขึ้นไปนะครับ เอาละครับสามทีมที่อยากได้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับไล่มาเลยครับให้เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลครับเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ